นานแล้วนะ
ตาย
นานแล้วสัตว์
นานแล้ว
มาดีก็มาดี ดีก็มาดีก็มาดี
อุ้ย
แล้วกูเล่นน้ำเดี๋ยวแล้วกูเล่นน้ำ
ดึงนักเหรอ
อุ้ยมีดใครแทงม้ามกู
ไอ้เหี้ยใครวะเนี่ยแต่กูติดขี้กูโดนขี้เขา
นี่ไม้กอล์ฟกูไม้กอล์ฟเก็บหมดไปดิ
ใส่สูทตอนกลับบ้านใส่เลือด
ขึ้นมา
ตอนมาอยากใส่สูทตอนนี้อยากใส่หน้าว่ะเฮ้ย
มานี่
แล้วกูเอาจริงเอาจริงกูถอดเสื้อแล้วกูเอาจริง
ขอเก็บภาพบรรยากาศ
มีคนจีนด้วยเหรอมีคนจีนด้วยเหรอ
มึงมาดิ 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 มึงสวนกูดิอีฮา
เป็นไร
อย่าเปิดช่างดิ สวย
ไปแล้วจ้า
ไอพวกแก๊งปิโป้นี่หว่าไอ้สัตว์
อ่าได้เล่นดีได้เล่นติดขี้ร้อย
อยู่ดีก็วูบนึกเป็นลมแดด
ก็มีไอ้ดุกดิกอยู่ด้วยอ่ะแค่นั้นแหละ
ขาดแคลเซียม
ดีบุญชูได้แหละตรงเนี้ย
ดูก็เดียวไม่ค่อยจะมีแรง
โอ้โหโอ้โห
แล้วกูเอาจริงกูถอดเสื้อแล้วกูเอาจริงมาดิฟัง
มากูเล่นแม่งเลยมาหน้าติดดีโมไปหนึ่ง
สวัสดีครับคุณเอ็ดวี
ถอดเสื้อจริง
จริงมาดิกูถอดเสื้อ
จริงจริงติดดีโมอีกหนึ่ง
มาดิกูถอดเสื้อแล้วกูเก่งขึ้น
มาดิ
มาดิแล้วกูเอาจริงไอ้สัตว์กูบ็อกซิ่งสัตว์คุยดิจ้า มาดิแล้วกูเปิดแล้วกูสวนแล้วกูเปิดแล้วกูสวน
ไงก็กดไง
กันไหมคะโอ้ย
ถ่ายก็ได้ครับหน้าแก่ไหมอะ หน้าแก่
เดี๋ยวถ่ายให้
งานนี้
อะไรกันวะเนี่ยแฟนจริงจังเอง
งานนี้พี่ไม่ได้โดนแทงหลายวันแล้วว่า
ไม่ถ้าเกิดถ่ายหลังประเทศมันจะดี
อ๋อ
ถ้าลบโลถ้าเป็นโลเพจริงก็ตายหมด
ป้าจริงจังอยู่ไหนป้าจริงจัง
ป้าหลังประเทศป้าเข้ามาหน่อยได้ไหม
โห
อยู่ข้างล่าง
ได้ยินเสียงพี่ม่วงไอ้เหี้ยพี่ม่วงอยู่ไหนวะ
อะไรติ๊บ
มึงอยู่ไหนมึงอยู่ไหน
มาดิครับ
พี่ม่วงอยู่ไหนพี่ม่วง
เวละ
มาเดี๋ยวว่ากันแล้ว
อยู่ไหนอยู่ไหน
อยู่ไหน
เอ้มันเลยวัยรุ่น เนี่ยผมเสื้อฟ้าเสื้อฟ้า
มาดิไอ้จ้า
มาดิ
ตะแกไวเปอร์ตะแกไวเปอร์
มาดิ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 มึงกลัวเหรอมึงกลัว
มันเก่งเหมือนเก่งไงป่ะ
เว้ยเลยยัดแม่ มาดิเยี่ยม
ไม่รู้อันนี้เดี๋ยวเปิด
เห็นนานแล้ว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 
ขึ้น
อ่ะไอ้ขอที่เถอะลุงอ่ะขอที่เถอะ
ฮัลโหลเนี่ย
แตก
รู้
เฮ้ยมาดีดิ
เพื่อโดนขี้
พ่อมึงไอ้พูด
อลิสอ่ะน้องสาวปาดนึง
มาได้กูเอเลี่ยนเจ้าสถาบันด้วย
เห็นอลิสปะเฮ้ยใครเล่นหมัดอาร์บีวะเฮ้ย
เฮ้ยบัวลอยบัวลอย
อ้าวลุงขอตั้งที่เธอลุงอ่ะไม่ไหวแล้ว
มาดิวะ
ไม่ก็เก็บสอง
มาดิวะไอ้ลุง
no นานามานี่หน่อย
มาดิวะ
รูปแปลงอะ
มึงทำกระเทยเหรอมึงทำกระเทยเหรอฮะมึงทำกระเทยเหรอมึงทำกระเทยเหรอมึงทำอีตุ๊ดตุดตาได้ไงวะ
ไอ้บอสไม่ตีแต่กูไอ้เด็กเหี้ย
สุดขาวไอเวนนึกว่าเท่มากมั้ง
ดู
สูวิเทเฟลลุงคิดว่ามึงเท่เหรอ
ก็พอตัว
สัตว์เปิดงานนึกว่าเท่มากมั้งไอ้ควาย
แล้วเป็นเหี้ย
โจ๊กมึงเอากว่าโจ๊ก
ไอ้ปั๊มเสียงเดินแบนไอ้โง่
อ๋อนามิสวัสดีค่ะ
อ๋อมึงต่อย
มามีมามีหยุดก่อนมามีมามีแล้วนะ
ไอ้เขากะเกาะกะรวยกันมั้ยนะ
ไม่
มันต้องหันหน้ามาฝั่งนี้
หันมานี่หันใหม่
ดีนะไม่มีเพื่อนจากเบ่าสักคนที่ต้องทำทางที่อะไรอ่ะ
เอาไม่ถ่ายรูปหมูสรุปอ่ะ
อาจจะถ่ายเป็นคู่ๆก่อนมั้ยล่ะหรือจะถ่ายหมู
เป็นคู่ๆก่อนพี่ส้ม
ได้ เรียงนะเร็ว
ขอรูปคู่ให้พี่ส้มหน่อยมาพี่ส้ม
มาซ้ายขวาเลยทำไมมึงอยู่ตรง
ใช่สิผมนี้แล้วฉุนวะใช้สีขาวก็ได้วะ
ไอ้บอสเบรกหน่อยโอ๊ย
โอ้ยโอ้ย
กูอ่ะพ่อรู้สถาบันเลยมึงต่อยยิงทำแม่มึงเหรอต่อยยิงทำแม่มึงเหรอ
โอ้โห
เฮ้ยวัดใจวัดใจ
มึงต่อยเพศแม่มึงเหรอ
วัดใจดิวัดใจ
ตาย
ฮัลโหลครับพี่พี่ขายหีไหมอ่ะผมได้ซื้อหีแดง
โอ้ยเฮียมึงก็เกินไป
เฮียนี่ก็สุดเกิน
มึงหื่นเก็บกดมาจากไหนเนี่ยชักเบ้าก่อนนะน้อง เก็บอีกหนึ่ง บอสกู
ร่วง
เก็บหนึ่ง
วัดได้หากใจเธอ
ล่วง เก็บอีกหนึ่ง
สี่
ใครมากดอีโมนอนอยู่วะ ปาดหนึ่ง
ขึ้นอยู่ที่ใครจะใช้มัน กูไปร้องไห้เธอ
เอื้อ
เฮ้ยจะตกน้ำ
โอ้ยกูเพิ่งเกิดเฮ้ยกูเพิ่งเกิดใจเย็นดิ
เอื้อ
อุ้ยน้ำตา
เอื้อ
ฉัน
เอื้อ
ฉัน
เสียวดิ
มาดิวะ
ไปจด
เราได้เราเราดู
มาดิ50เลยอะมากะเพรามาดิขึ้นมาดิ
มาดิมา
มาดิกะเพราวิ่ง
มาดิกับเงือกมาให้กับเงือกมา
มาดิ
ให้แก่มา ไอ้แก่มาครับตีหัวแก่
มาดิไม่ได้ตึงไอ้กะเพราไม่ได้ตึงเลย ไม่ได้ตึงไม่ได้ตึงกระจอก เก็บสอง
ไม่อยากบูทมาแค่นั้นแหละเดี๋ยว สาวกิ้งกันหมดอะแค่นั้นแหละ
โอ้โหไปดับด้วยนะ ยังไงแพ้ก็คือแพ้
ตุบปากห้ามพูด
ยังไงแพ้ก็คือแพ้ไม่ต้องพูดมาก
ครับคนตาครับ มาครับลุงไอ้โง่เวียนสบะขยะ
มาดิ ไอ้ขยะไอ้สถุนไอ้ปรสิตใบไม้
ไอ้เหี้ย
ไอ้โครโมโซมไม่ครบ
แมงดาครับพี่
เกิน32
เรื่องนี้ไม่น่าเกิดมาเนาะ
โอ้โหโทษทีเกิด
ลูกผัว
มาแล้ว
ครับไปครับลูกผัวเก่าครับ
อะไรนะอะไรนะมาดิ
ผัวเก่าไปครับ
มาดิไอ้กระจอก
สามลูกผัวเก่าว่ะแป้ง
มาดิมาดิ
ใครเขาทำอะไรอ่ะ
ดาบีหรอ
โอ้โหลงไปดิ
เอ้ยพี่เอ็นวินล่วงเหรอพี่
เขาเป็นลมแดดแล้วเขาแก่กับเงือกกันอ่ะนั่นรวมไปก็ดีแหละ
เอ้ยแต่ต่อยชนะไม่เอาดิ
ไอ้ไหนไหนแกนั่นไหน
ก็ยังชนะ
มึงมาดิ
ชนะก็ยังชนะไม่ต้องพูดแต่ก็ยังชนะไม่ต้องพูดหรอก
ขี้เลื้อน
ไหนวะเนี่ยให้มันพูดอย่างเดียวมันไม่มาเหรอ
เออ
แม่งตีแม่งเลยหมดเนี่ย
เขาจะตายหาตายโหงเลย
โอ้แรงเกิน
ไอ้เหี้ยพวกเลื้อนไอ้เหี้ยพวกเลื้อนไอ้เหี้ยเลื้อนนั่น
ตายหนึ่ง
ไอ้เหี้ยพวก ตา
ไปตอบ
เป็นไงเจ๊มันไหม
เพื่อนเขาเล่นกันมึงนอนเนี่ยนะ
บอกแล้วเดี๋ยวจะหลอกให้
กูตัวเปิดไอ้เฮียโนจัดเมื่อกี้
บอสสวยบอส
โอ้ยเชี่ย
อย่าตีกันครับ อย่าตีกันครับ รักกันเข้าไว้ครับ
ไม่รักแล้วตีนะ
ไม่รัก